ครับขอสวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะครับ สำหรับวันนี้ผมจะมาถวายความรู้แล้วก็ การแนะนำ ในชั้นของประโยคป.ธ.3นะครับ วันนี้จะพูดถึงเรื่อง การสัมพันธ์ไทยนะครับว่านักเรียนป.ธ.3เนี่ย ผู้ขึ้นมาจากชั้นประโยค 1-2 ขึ้นมาป.ธ.3แรกเริ่มเนี่ย จะเริ่มสัมพันธ์อย่างไรดีกังวลว่าจะสัมพันธ์ไม่เป็น หรือแม้แต่ผู้ที่สัมพันธ์เป็นแล้วนะครับ ก็ ถ้าได้ฟัง สิ่งที่ผมได้พูดไปเนี่ยก็อาจจะ เสริมความรู้ขึ้นมาได้นะครับจากประสบการณ์ของตัวกระผมเองซึ่งตัวกระผมเองคิดว่า จะดีต่อท่านผู้ฟัง ทุกๆท่านนะครับ เหมือนกับใน อานิสงส์ฟังธรรม5ประการนะครับหนึ่งใน5ข้อนั้นเนี่ยมีอานิสงส์อยู่ข้อหนึ่งก็คือ สิ่งใดได้เคยฟังแล้วก็ย่อมได้เข้าใจชัดขึ้นนะครับก็คือ แม้เราได้เคยฟังมาแล้วนะครับเข้าใจอยู่แล้วแต่เมื่อได้ฟังซ้ำอีกนะครับก็ย่อมเข้าใจได้ชัดขึ้นนะครับ เพราะว่าอาจจะ ได้ยินสิ่งที่ยังไม่เคยได้ยินนะครับหรือสิ่งที่ได้ยินแล้วเนี่ยอาจจะมี บางข้อนะครับหรือบางตัวเนี่ย ที่ทำให้เราเข้าใจได้ชัดขึ้นนะครับเป็นต้น ก็ตามหัวข้อนี้นะครับ สัมพันธ์ไทยป.ธ.3จะเริ่มอย่างไรดี นะครับผมได้เอาธรรมบทภาค5นะครับ มาช่วยนะครับมาช่วยในการเริ่มนะครับเพราะว่าภาค5เนี่ยเป็นของประโยคป.ธ.3นะครับในวิชาแปลเล่มแรกนะครับ ก็จะพาสัมพันธ์นิดหน่อยนะครับตามหลัก อันดับแรกเนี่ยถามก่อนว่าสัมพันธ์ไทยจะเริ่มอย่างไรดีเนี่ย แน่นอนครับว่าจะสัมพันธ์ได้เนี่ย ท่านทั้งหลายเนี่ยต้อง ท่องสัมพันธ์ให้ได้ก่อนนะครับคือต้องท่องชื่อสัมพันธ์นั่นแหละ ต้องท่องชื่อสัมพันธ์ให้ได้ก่อนนะครับ ท่อง ชื่อ ครับ สัมพันธ์ ท่องชื่อสัมพันธ์ ท่านต้องท่องชื่อสัมพันธ์ให้ได้ก่อนนะครับ เห็นไหมครับว่าสัมพันธ์ไทยสัมพันธ์ไทยหมายความว่า ตัวบาลีเนี่ยก็เป็นตัวบาลีนั่นแหละครับแต่เวลา ชื่อสัมพันธ์เนี่ยก็เป็นชื่อสัมพันธ์บาลีแต่เวลาคำเชื่อมนะครับคำเชื่อม ระหว่างการสัมพันธ์เนี่ยเราใช้ภาษาไทยก็คือ วิเศษณะของ สามีสัมพันธะของอาธาระในพินนาธาระในสยกตาในนะครับ สัตทิงศัพท์ทัพพสมวายะเข้ากับเนี่ยครับไอ้คำว่าเข้ากับคำว่าในคำว่าของเนี่ยครับเป็นภาษาไทยเขาเลยเรียกว่าสัมพันธ์ไทย นะครับนี่เป็นต้น ทีนี้เมื่อท่าน ท่องชื่อสัมพันธ์ได้แล้วเนี่ยครับ อันดับแรกคือท่านต้องท่องชื่อสัมพันธ์ให้ได้นะ ท่องชื่อสัมพันธ์ได้แล้วเนี่ย อันดับแรก ท่านทั้งหลายเนี่ยต้องลองฝึกสัมพันธ์วาจกทั้ง5นะครับตามแบบนะครับก็คือ1อะไรครับ สูโท โอทนัง ปะจติ นะครับอันนี้กัตตุวาจก กัตตุวาจก2ครับ2เนี่ยก็คือ สูเทนะ โอทโน ปะ นะครับปะ จิยะเต อันนี้กรรมนะครับกรรม อันนี้กรรมวาจก ทีนี้3 ก็คือ สามิโก สูทัง โอทนังครับเห็นนะครับ โอทนัง ปาเจติ อันนี้เหตุกัตนะครับ ทีนี้มา4นะครับเห็นนะครับ4สา มิเกนะ สู นะครับ เทนะ วงเล็บ สู ทัง ครับเห็นนะครับ โอเคขออภัยนะครับพื้นที่กล้องอาจจะน้อยไปหน่อย โอทะ โน ปา จา ปิ ยะ เตนะครับอันนี้ เห็นนะครับ เห อันนี้เหตุกรรมนะครับโอเค ทีนี้สุดท้ายครับ สูนะครับสู เทนะ สูเทนะนะครับ สียะเต โอเคอันนี้เป็น ภาวะนะครับภาวะก็คือภาวะวาจกนะครับขออนุญาตใช้ตัวย่อ โอเค อันดับแรกเนี่ยท่านต้องลองฝึกสัมพันธ์วาจกทั้ง5ให้ได้ก่อนนะครับ ก็คือ ในชื่อสัมพันธ์เนี่ยก็จะมีบอกว่าชัดเจนว่าประธานในกตุวาจกมีชื่อสัมพันธ์ว่าอย่างไรประธานในประโยคกัมมวาจกมีชื่อสัมพันธ์ว่าอย่างไร นะครับ ประธานในประโยคเหตุกตุวาจกมีชื่อสัมพันธ์ว่าอย่างไรประธานในประโยคเหตุกัมมวาจก มีชื่อสัมพันธ์ว่าอย่างไร และประธานนะครับและตัว ในตัวอนัพหิตกตานะครับในภาวะวาจกเนี่ย มีชื่อสัมพันธ์ว่าอย่างไรนะครับ ภาวะวาจกนี่กล่าวแต่ว่า ความมีความเป็นนะครับ เราไม่เรียกว่าตัวประธานนะครับเพราะกล่าวสักแต่ว่าความมีความเป็นภาวะของสิ่งนั้นๆเฉยๆนะครับ โอเค ทีนี้ผมจะกล่าวถึงบุคคลท่านผู้ท่องสัมพันธ์ได้แล้วนะครับ ท่านผู้ท่องสัมพันธ์ได้แล้วเนี่ยเมื่อจำชื่อสัมพันธ์ได้แล้วเนี่ยก็อยากให้ลองฝึกสัมพันธ์วาจกทั้ง5ก่อนนะครับ เพราะการที่เราจะไปสัมพันธ์ในธรรมบทเนี่ยมันไปอีกขั้นหนึ่งนะครับเพราะธรรมบทเนี่ยประกอบไปด้วย ประโยคต่างๆนะครับ มีประโยคแทรก มีกิริยาในระหว่างเยอะแยะนะครับ มีบทที่เข้ากับกิริยาในระหว่างก็เยอะแยะนะครับทำให้เราเนี่ยต้องลองฝึกสัมพันธ์โครงสร้างของวาจกทั้ง5ให้คล่องแล้วก็ให้แม่นก่อนนะครับถึงจะไปสัมพันธ์ใน ธรรมบทได้นะครับอย่างถูกต้องนะครับ โอเคทีนี้ ลองสัมพันธ์กันนะครับ ข้อ1เนี่ย ข้อ1นะครับ กตุวาจกสูโทโอทนังปจติ สูโทอันว่าพ่อครัวปจติหุงอยู่ โอทนังซึ่งข้าวสุกนะครับเป็นกตุวาจกเนี่ยกตุวาจกคือผู้ทำเป็นผู้ทำกิริยาด้วยตนเองนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆอีกก็คือ พ่อซักผ้านะครับพ่อซักผ้า พ่อเป็นคนซักผ้าเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพ่อจึงเป็นใหญ่ในประโยคนี้นะครับเป็นคนทำกิริยาด้วยตนเอง ชื่อสัมพันธ์ของกตุวาจกนะครับของประธานในกตุวาจกเนี่ยเรียกชื่อสัมพันธ์ว่าสยกตานะครับสยะแปลว่าเองนะครับสยังเองกตาก็แปลว่าผู้กระทำนะครับหมายถึงว่าแปลว่าผู้กระทำเองนะครับ สูโทสยกัตตาใน ปจติ ปจติอาขยตบทกัตตุวาจก โอทนังอวุตตกัมมะในปจติ นะครับเพราะว่าโอทนังเนี่ยเราแปลว่าซึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นชื่อสัมพันธ์ของซึ่งเนี่ยก็คืออวุตตกัมมะนะครับ ทีนี้ นะครับท่านอย่าลืมคำนี้นะครับ อาขยาตบทนะครับ อาขยาตบทไอ้คำว่าอาขยาตบทเนี่ยตรงที่ขอไข่เนี่ยมีจุดด้วยนะครับ บางท่านลืมนะครับเพียงแค่ลืมแค่นี้กรรมการหรือผู้ที่ตรวจนะครับครูบาอาจารย์เนี่ยท่านก็กินศัพท์ได้นะครับกินศัพท์ได้เพราะฉะนั้นต้องใส่จุดเสมอนะครับอาขยาตบท ท่านจะเห็นที่ผมสัมพันธ์เมื่อกี้ก็คือสูโทสยกัตตาในปัจจติ ปัจจติอาขยตบทกัตตุวาจกโอทนังอวุตตกัมมะใน ปัจจติ นะครับ จะเห็นได้ว่าผมสัมพันธ์ประธานไปหากิริยาคุมภาคเนี่ย แล้วผมก็อาเขตบทกัตตุวาจกเลยนะครับเพราะว่าโครงสร้างของกัตตุวาจกที่แท้จริงเนี่ยมีแค่ ตัวประธานกับตัว กิริยาเท่านั้นเองนะครับส่วนตัวกรรมเนี่ยเป็นตัวขยายขึ้นมาเพราะว่าปัจจธาตุเป็นสกรรมธาตุธาตุเรียกหากรรมนะครับ ถ้าแปลว่าอันว่าพ่อครัวหุงอยู่เนี่ยแล้วไม่มีโอทนังเนี่ย ความจะไม่ชัดเจนนะครับความจะไม่ชัดเจนว่าพ่อครัวหุงอะไร นะครับพ่อครัวหุงอะไรความไม่ชัดเจนเพราะฉะนั้นจึงต้องใส่เข้ามานะครับหมายถึงว่าพ่อครัวกำลังหุงข้าวสุกถ้าเราไม่ใส่โอทนังเข้ามาเนี่ย เราก็จะไม่สามารถทราบได้ว่าพ่อครัวหุงอะไรอยู่หุงข้าวต้มเหรอหุงข้าวสุกเหรอหุงข้าวสวยเหรออย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ทีนี้พอท่านสัมพันธ์เนี่ย ไปหาตัวประธานไปหาตัวกิริยาเสร็จเนี่ยให้ท่าน อาขยตบทกัตตุวาจกไปเลยนะครับแล้วค่อยสัมพันธ์บทที่เนื่องด้วยกิริยาคุมภาคต่อไป เนี่ยครับเมื่อเราสัมพันธ์โครงสร้างเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไม่ต้องกลัวแล้วครับว่าเราจะโดนปอนะครับเพราะเราสัมพันธ์โครงสร้างเสร็จแล้วประโยคอื่นก็เหมือนกันนะครับท่านต้องเนี่ยครับที่ผมเขียนมาทั้งหมดเนี่ยนี่คือโครงสร้างประโยคของเขาทั้งหมดเลยนะครับ นี่คือโครงสร้างประโยคของเขาทั้งหมดเลยแบบที่ไม่มีตัวเสริมกิริยาในระหว่างหรือตัวอะไรมาคั่นนะครับ เมื่อท่านสัมพันธ์โครงสร้างได้แล้วเนี่ยท่านจึงค่อย สัมพันธ์ บทขยายอื่นๆต่อไปนะครับ โอเคทีนี้มากรรมวาจกบ้างนะครับ กรรมวาจกเนี่ย กล่าวถึง กรรมคือสิ่งที่ถูกกระทำเป็นใหญ่นะครับก็คือเน้นไปที่ตัวกรรมนะครับเมื่อกี้พ่อครัวหุงข้าวสุกข้อ2พ่อครัวหุงข้าวสุกเหมือนเดิมไหมครับ ก็เหมือนเดิมนะครับพ่อครัวก็หุงข้าวสุกเหมือนเดิมแหละแต่ในประโยคนี้เขาต้องการ เน้นกรรมขึ้นมาให้เป็นใหญ่นะครับเหมือนกับ พ่อซักผ้าใช่ไหมครับพ่อซักผ้า อันนี้คือกัตตุวาจกถ้ากรรมวาจกก็ ผ้าพ่อกำลังซักอย่างเงี้ยครับเน้นกรรมขึ้นมาก่อนให้เห็นชัดเจนว่าผ้าพ่อกำลังซักอย่างเงี้ยครับเป็นต้นจะเน้น ไปที่ตัวประธานหรือว่าเน้นที่กรรมเนี่ยมีน้ำหนักต่างกันนะครับความหมายก็ความหมายเหมือนกันแต่น้ำหนักต่างกันนะครับ โอทโนนะครับ โอทโนอันว่าข้าวสุก สูเทนะอันพ่อครัวปจิยเต หุงอยู่นะครับสุโอทโนอันว่าข้าวสุกสูเทนะอันพ่อครัวปจิยเตหุงอยู่นะครับชื่อสัมพันธ์ตัวประธานของกัมมวาจกเนี่ยก็คือ วุตตกัมมะนะครับ ตัวตติยวิภัตตินะครับที่แปลว่าอันเนี่ยมีชื่อสัมพันธ์คืออนัพพิหิตกตา ส่วนปัจจิยเตนะครับเราก็ดูว่ามันเป็นกิริยาอะไรเป็นกิริยาอาขยาตก็อาขยาตบทเป็นกิริยากิจก็กิตบทนะครับกิตบท อันนี้อาขยาตบทใช่ไหมครับ นี่นะครับ ถ้าเป็นกิริยากิจก็ กิตบทอย่างนี้นะครับ โอเค โอทโน วุตตะ กัมมะในปจิยเต สูเทนะอนะพิหิตกตาในปจิยเต ปจิยเต อาขยตบทกัมมะวาจก เห็นไหมครับ อีกรอบนะครับโอทโน วุตตะกัมมะในปจิยเต สูเทนะอนะพิหิตกตาในปจิยเต ปจิยเต อาขยตบทกัมมะวาจก เห็นไหมครับ ถ้ามันเป็นกิริยาอาขยาตก็อาขยตบทและเป็นวาจกอะไรแล้วก็พูดชื่อวาจกนั้นนะครับ ท่านทั้งหลายจะเห็นได้ว่าผมสัมพันธ์ว่า ผมสัมพันธ์ตัวประธานมหากิริยาคุมภาค แล้วก็สัมพันธ์ตัวอนาพิหิตกตาเนี่ยครับมหากิริยาคุมภาคแล้วผมค่อยพูดอาเคตบทกัมมวาจกเพราะอะไรครับเพราะว่าโครงสร้างของกัมมวาจกเนี่ยต้องเป็นแบบนี้นะครับ จะมีตัวประธาน ตัวอนาพิหิตกตาแล้วก็ตัวกิริยาคุมภาคนี่คือโครงสร้างของเขานะครับ และคือพูดง่ายๆคือเราต้องสัมพันธ์โครงสร้างของเขาให้เสร็จก่อนแล้วถึงค่อย พูดอาเคตบทหรือกิตบทอย่างนี้นะครับค่อยพูดอาเคตบทกัมมวาจกหรือพูดกิตบทกัมมวาจกไปนะครับเป็นต้น โอเคทีนี้มาข้อ3บ้างข้อ3ก็คือ นี่นะครับเหตุกตุวาจก ทีนี้ เหตุกตุวาจกเนี่ยครับ กล่าวถึงผู้ใช้ให้ทำเป็นใหญ่ในประโยคนะครับหมายถึงว่า มีบุคคลที่สองมาเกี่ยวข้องนะครับ หมายถึงว่าเจ้านายกับลูกน้องนะครับทำนองนั้นนะครับทำนองนั้น ก็คือมีผู้สั่งงานมานะครับ ในที่นี้เนี่ยพ่อครัวเป็นคนหุงข้าวสุกเหมือนเดิมไหมครับ พ่อครัวก็เป็นคนหุงข้าวสุกเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าพ่อครัวเนี่ย อาจจะไม่ได้อยากหุงข้าวสุกหรอกอาจจะนั่งนอนอยู่เฉยๆแล้วก็มีเจ้านายมาสั่งให้ไปหุงข้าวนะครับ ส่วนข้อแรกกับข้อ2เนี่ยพ่อครัวอาจจะอยากหุงเองนะครับอยากหุงเองก็เลยหุงส่วนข้อ3เนี่ยพ่อครัวอาจจะนั่งจะนอนอยู่ นะครับแล้วมีเจ้านายมาสั่งให้หุงนะครับประโยคนี้แหละที่มีคนสั่งเนี่ยเราเรียกว่าเหตุกตุวาจกนะครับ ทีนี้โครงสร้างของเขาเนี่ยก็จะมีตัว ประธาน นะครับตัว คือตัวคนสั่งนะครับตัวคนสั่งตัวคนถูกสั่ง ตัวกรรมแล้วก็กิริยาคุมภาคนะครับนี่คือโครงสร้างของเขานะครับ แต่ว่าโครงสร้างนะครับของอันนี้คือโครงสร้างของเหตุกตุวาจกที่เป็นสกรรมธาตุนะครับ ถ้าโครงสร้างของเหตุกตุวาจกที่เป็นอกรรมธาตุเนี่ย โครงสร้างของเขาก็จะมีแค่นี้นะครับ มีแค่ตัวคนสั่ง นะครับตัวคนถูกสั่งแล้วก็ตัวกิริยาคุมภาค อันนี้คือโครงสร้างของเหตุกตุวาจกที่เป็นอกรรมธาตุนะครับเช่นอะไรล่ะ เช่น อันว่าสถูป นะครับ อันพระราชา ทรง ให้ดำรงอยู่เฉพาะแล้วนะครับ แต่ผมจะยกตัวอย่างในประโยคต่อไปนะครับอันว่าสถูปอันพระราชาทรงให้ดำรงอยู่เฉพาะแล้วนะครับก็เป็นเหตุกตุวาจกอกรรมธาตุไปหรือว่า อันว่านายยังพ่อครัว ให้ตายอยู่อย่างเงี้ยครับในกรณีที่ธาตุเป็นอกรรมธาตุคือธาตุที่ไม่ได้ขากรรมเนี่ยจะไม่มีคำว่าซึ่งมานะครับ ก็จะเป็นเหตุกตุวาจกอกรรมธาตุไปโครงสร้างของเขาก็จะมีแค่ นี่นะครับตัวคนสั่งตัวคนถูกสั่งแล้วก็กิริยาคุมภาคแต่ในกรณีที่ ตัวธาตุของเหตุกตุวาจกนี่ครับเป็นสกรรมธาตุเนี่ย จะมีตัว กรรมมาด้วยนะครับ โครงสร้างนะครับจึงมี4อย่างถ้าเป็นอกรรมธาตุนะครับโครงสร้างจะมีแค่3อย่างนะครับก็คือ1 2แล้วก็3ตรงนี้นะครับโอเค ทีนี้มาเริ่มสัมพันธ์กันนะครับ ผมจะแปลให้ฟังก่อนนะครับ สามิโกนะครับ อันว่านายสู่ทาง ยังพ่อครัว ปาเจติให้หุงอยู่โอทนังซึ่งข้าวสุกนะครับ ไอหลักการแปลอะไรเนี่ยผมจะไม่อธิบายมากนะครับเพราะว่าพวกท่านนะครับท่านทั้งหลายเนี่ย ได้ผ่านกันมาในชั้นประโยค 1-2 กันแล้วนะครับ ผมจะอธิบายสัมพันธ์เบื้องต้นเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยชื่อสัมพันธ์ของตัวประธานในเหตุกตุวาจกก็คืออะไรครับ เหตุกัตตาใช่ไหมครับ สามิโกเหตุกัตตาใน ปาเจติ สูทังการิตกัมมะในปาเจติ โอทนังอวุตตกัมมะในปาเจติปาเจติอาขยตบทเหตุกัตตุวาจกอย่างนี้ครับสัมพันธ์อย่างเงี้ยอย่างนี้เองครับแค่นี้เองง่ายๆเลยนี่คือโครงสร้างของ เหตุกัตตุวาจกนะครับจะเป็นอย่างนี้โครงสร้างของเขานะครับ ให้ท่านสัมพันธ์โครงสร้างให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วถึงค่อยพูดอาขยตบทหรือกิตบทอะไรก็ว่าไปนะครับ เอาทีนี้ข้อ4ต่อเลยนะครับข้อ4ต่อเลย ข้อ4เนี่ย พ่อครัวเป็นคนหุงข้าวเหมือนเดิมไหมครับ พ่อครัวเนี่ยเขาก็หุงข้าวเหมือนเดิมนะครับแต่ในที่นี้เนี่ย เขากล่าวถึงสิ่งที่พ่อครัว หุงเนี่ยก็คือ สิ่งที่ถูกเขาใช้ให้ทำเนี่ยเป็นใหญ่ในประโยค เจ้านายก็มีเหมือนเดิมนะครับเจ้านายสั่งให้พ่อครัวหุงข้าวเหมือนเดิม แต่ในที่นี้เนี่ยเขาไม่ได้กล่าวเจ้านายเป็นใหญ่แล้วเขากล่าวสิ่งที่เจ้านายสั่งให้พ่อครัวทำเนี่ยเป็นใหญ่ก็คือ สั่งข้าวสุก นะครับสั่งพ่อครัวให้หุงข้าวสุกเนี่ยสั่ง นะครับในประโยคนี้ พ่อครัวเนี่ย ไม่ได้เป็นใหญ่เจ้านายก็ไม่ได้เป็นใหญ่แต่ข้าวสุกนะครับเป็นใหญ่ในประโยคนี้นะครับก็คือเหตุกรรมวาจกนะครับมีกรรมเป็นใหญ่ โอเคครับเราจะมาลองแปลก่อนนะครับโอทโน อันว่าข้าวสุก สามิเกนะอันนาย สูเทนะ ยังพ่อครัวปาจาปิยเต ให้หุงอยู่ครับให้หุงอยู่ นะครับ ทีนี้เนี่ยท่านเห็นสูเทนะกับสูทังไหมครับ สูเทนะเนี่ย ท่านใส่เข้ามาเผื่อว่าในกรณีบางครั้งเนี่ย มันมีอังทุติยวิภัตติ นะครับเหมือนกันทั้งคู่นะครับ ก็เลย ทำตัวการิตกรรมะเนี่ย จากที่เป็นสูทังมาเป็นสูเทนะเนี่ย ก็เพื่อว่าบางกรณีเนี่ย มี ศัพท์ที่เป็นทุติยวิภัตติที่เป็นอังนะครับอัง มาพร้อมกันมาคู่กันอาจจะทำให้มองดูสับสนได้นะครับ ยกตัวอย่างในเรื่องพระโลลุทายีเถระนะครับ อันนั้นแหละครับ เป็นตัวอย่างนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูทีหลังนะ ถามว่าใช้สูทังได้ไหมไม่ใช้สูเทนะได้ไหมตอบว่าได้นะครับได้เหมือนกันนะครับอันนี้คือใช้ในกรณีที่ มีอังทุติยวิภัตตินะครับอย่างเงี้ย มาซ้ำกัน2ตัวนะครับอาจจะมองดูทำให้สับสนท่านก็เลยแต่งเป็นตติยวิภัตติแทนแต่เวลาสัมพันธ์เนี่ยหรือเวลาแปลเนี่ยเราแปลว่ายังเวลาสัมพันธ์ก็ เรียกชื่อสัมพันธ์ตามวิภัตติเขานะครับก็คือตติยา นะครับแล้วก็การิตกรรมะนะพูดชื่อวิภัตติก่อน แล้วก็ไปพูดชื่อสัมพันธ์ของยังก็คือการิตกรรมะอีกทีหนึ่งนะครับ ชื่อสัมพันธ์ของ เหตุกัมมวาจกเนี่ย ของตัวประธานในเหตุกัมมวาจกเนี่ย ก็เหมือนกับ ชื่อสัมพันธ์ของตัวประธานในกัมมวาจกนะครับก็คือวุตตกัมมะเหมือนกันนะครับ โอทโน วุตตกัมมะในปาจาปิยเต สามิเกนะอนาพหิตกตาในปาจาปิยเต สูเทนะตติยาการิตกัมมะในปาจาปิยเต ปาจาปิยเต อาคยตบทเหตุกัมมวาจก นะครับถ้าเราสัมพันธ์เราใช้สูเทนะเนี่ยเขาให้พูดชื่อสัมพันธ์ว่า ตติยาการิตกัมมะนะครับคือเราพูดชื่อวิภัตติของเขาก่อนอันนี้เป็นวิภัตติอะไรครับ เป็นตติยวิภัตติใช่ไหมครับเมื่อเป็นตติยวิภัตติเนี่ยเราก็ต้องพูดชื่อวิภัตติของเขาก่อนแล้วก็ค่อยพูดชื่อสัมพันธ์ ที่แปลว่ายังนะครับชื่อสัมพันธ์ของยังก็คือการิตกัมมะเราค่อยพูดต่อท้ายนะครับ ตติยาการิตกัมมะนะครับสมมุติว่าถ้าไม่ใช้สูทังใช้ถ้าไม่ใช้สูเทนะใช้สูทังนะครับก็คือการิตกัมมะธรรมดาไปเลยนะครับเพราะตรงตัวอยู่แล้วนะครับโอทโนวุตตกัมมะในปาจาปิยเตสามิเกนะอนาภิหิตกตาในปาจาปิยเต สูทัง การิตกัมมะในปาจาปิยเตปาจาปิยเต อาคยตบทเหตุกัมมะวาจกอย่างเงี้ยครับ แค่นี้เองนะครับไม่ยาก ทีนี้มาข้อ5บ้างนะครับสุดท้ายละ ข้อ5เนี่ยครับ ภาวะวาจกนี่กล่าวแต่สักว่าความมีความเป็นนะครับยกตัวอย่างเช่น ผมนั่งอยู่ ผมนั่งอยู่อันนี้เป็นกัตตุวาจกนะครับผมนั่งอยู่ นะครับภาวะวาจกเนี่ยกล่าวความมีความเป็นก็คือภาวะนะครับของสิ่งนั้นๆเนี่ย ก็คือจะกลายเป็นการที่ผมนั่งอยู่นะครับการที่ผมนั่งอยู่ ผมเดินอยู่การที่ผมเดินอยู่ ผมวิ่งอยู่การที่ผมวิ่งอยู่นะครับกล่าวความมีความเป็นนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับก็คือการความอันนั่นแหละครับ นะครับ สุเทนะเนี่ย เราจะแปลว่าสูเทนะอันพ่อครัวสียเตนอนอยู่นะครับสัมพันธ์เนี่ยชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าอันใช่ไหมครับสูเทนะอนัพหิตกตาในสียเต สียเตอาคยตบทภาววาจกแค่นี้ครับง่ายๆเลย นะครับนี้เป็นต้น นะครับโอเคเปรียบเทียบประโยคใหม่เมื่อกี้นะครับ ข้อ1กตุวาจกเนี่ยก็คือ พ่อหุงข้าว ข้อ2ก็คือ ข้าว พ่อกำลังหุงนะครับ ข้อ1คือพ่อหุงข้าวสุกข้อ2คือข้าวสุกพ่อกำลังหุง ข้อ3คือยกตัวอย่างนะครับ ปู่ใช้พ่อให้หุงข้าวสุก นะครับ ข้อ4ก็คือ ข้าวสุก อันปู่ ใช้พ่อให้หุง ข้อ5ก็คือ การที่พ่อนอนอยู่อย่างนี้ครับเป็นต้นยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่าง ข้อ1เอาใหม่นะครับข้อ1พ่อซักผ้า พ่อซักผ้าข้อ2ผ้า พ่อกำลังซัก ข้อ3ปู่ใช้พ่อให้ซักผ้า ข้อ4ครับ ผ้าอันปู่ใช้พ่อให้ซัก นะครับ ข้อ5การที่พ่อซักผ้านะครับการที่พ่อซักผ้า แต่ส่วนใหญ่ภาววาจกเนี่ย จะเป็นอากรรมธาตุนะครับการที่พ่อซักผ้าเนี่ย เป็นตัวอย่างที่ไม่เหมาะนักเราต้องใช้เป็นอากรรมธาตุนะครับเอาใหม่ก็คือ การที่พ่อเดินการที่พ่อนอนการที่พ่อนั่งอย่างนี้เป็นต้นนะครับกล่าวแต่ว่าความมีความเป็น นะครับถ้าพ่อนั่ง พ่อนั่งพ่อเดินพ่อวิ่งเนี่ยอันนี้เป็นกตุวาจกแต่ว่าการวิ่งของพ่อนะครับการวิ่งของพ่อการเดินของพ่อการนั่งของพ่อเนี่ยอันนี้เป็นภาววาจกกล่าวความมีความเป็นนะครับก็คือ กล่าวแต่สักว่ากิริยาอาการที่พ่อทำนะครับ การนั่งของพ่อการยืนของพ่อการวิ่งของพ่อนะครับกล่าวแต่ว่าความมีความเป็นกล่าวกิริยาอาการของตัวประธานที่ทำนะครับนี้เป็นต้น โอเคทีนี้ผมได้อธิบายนะครับ การสัมพันธ์แรกเริ่มนะครับว่าจะเริ่มอย่างไรนะครับอันดับที่1เนี่ยคือท่านต้องท่องชื่อสัมพันธ์ให้ได้ก่อน พอท่านท่องชื่อสัมพันธ์ได้แล้วเนี่ยให้ท่านลองมาฝึกสัมพันธ์วาจกทั้ง5นะครับที่ผมได้อธิบายไป นะครับ ที่ผมได้อธิบายไปเมื่อสักครู่นี้ให้คล่องนะครับให้คล่องก่อนนะครับแล้วท่านค่อยไปฝึกสัมพันธ์ในธรรมบทนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับที่ผมได้ยกตัวอย่างหวังว่าเทปนี้คลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังนะครับไม่มากก็น้อย เดี๋ยวเทปนี้เรียกว่าเทปที่1นะครับเทปที่2เนี่ยผมจะมา พาสัมพันธ์นะครับ ใน ธรรมบทภาค 5 นะครับ เป็นธรรมบทแรกเริ่มนะครับของป.ธ.3นะเป็นเล่มแรกที่จะต้องแปล นะครับ ก็จะพาสัมพันธ์กันนะครับ จะอธิบายเสริมเติมเล็กน้อยนะครับ เล็กน้อย สำหรับคลิปนี้นะครับ ได้กล่าวผิดพลาดนะครับ ไปบ้างนะครับ พูดเร็วพูดช้าไปบ้างนะครับทำให้ไม่ถูกใจบ้างประการใดกับผมก็ได้กับผมก็ต้องขออภัย ท่านทั้งหลายมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับเทปนี้ สวัสดีครับ